การลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและจังหวัดยะลาของนายกรัฐมนตรีแพทองธารในวันนี้โดยเน้นย้ำว่ารัฐบาลนั้นจะเร่งแก้ไขปัญหาหนี้ให้กับประชาชนค่ะเพื่อที่จะเปลี่ยนความท้าทายให้กลายเป็นความหวังโอกาสและก็ความเสมอภาคทุกพื้นที่ขณะเดียวกันก็มีรายงานนะคะว่าระหว่างการลงพื้นที่ของนายกเนี่ยก็พบใบปลิวหลายจุดในพื้นที่เมืองยะลาติดตามจากคุณติศิลาพุทธสารพันธ์รายงานสดจากโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิจังหวัดยะลาค่ะคุณติศิลาคะ
เมื่อประมาณ สิบ นาทีที่ผ่านมานี่เองนะคะในส่วนของขบวนของนายกรัฐมนตรีนั้นได้เดินทางออกจากโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิในจังหวัดยะลาแห่งนี้นะคะแต่ว่าทันทีที่มาถึงค่ะแม้ว่าสายฝนนั้นจะโปรยปลายลงมานะคะในส่วนของนายกรัฐมนตรีนั้นก็เดินไปถ่ายเซลฟี่กับเด็กๆนะคะเรียกเสียงกรี๊ดกราดกันพอสมควรนะคะขณะเดียวกันยังเน้นย้ำให้เด็กๆนั้นเป็นเด็กดีนะคะในส่วนของรัฐบาลนั้นจะส่งเสริมด้านการศึกษาอย่างเต็มที่ค่ะ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีซักซ้อมกล่าวอัสสลามุอะลัยกุมขอให้ความสันติสุขจงมีแด่ท่านบนเครื่องบินระหว่างเดินทางมายังพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้งแรกนะคะเพื่อทักทายกับประชาชนค่ะ โดยในช่วงบ่ายวันนี้แม้ว่าฝนจะโปรยปลายลงมาแต่ว่าทันทีที่เดินทางมาถึงที่โรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิจังหวัดยะลาก็ได้เดินไปถ่ายเซลฟี่กับนักเรียนคณะครูและผู้ที่มารอต้อนรับนะคะซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ค่ะเป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามขนาดใหญ่นะคะมีนักเรียนกว่า หกพัน คนครูกว่า ห้าร้อย คนค่ะ โดยทางโรงเรียนนั้นได้มีการจัดแสดงผลงานนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ของเด็กๆด้วยนะคะรวมถึงภาพถ่ายของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่เคยเดินทางมาที่โรงเรียนแห่งนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะ ครูบางคนกล่าวว่าอยากให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นเข้ามาสนับสนุนการศึกษาให้มากขึ้นนะคะโดยเฉพาะการพัฒนาบุคลากรทางด้านการศึกษาและการต่อยอดผลงานของเด็กๆให้เป็นที่รู้จักค่ะ โดยก่อนที่จะมาที่จังหวัดยะลานะคะนายกรัฐมนตรีนั้นได้เดินทางไปที่มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อพบปะกับประชาชนในงานมหกรรมไกล่เกลี่ยช่วยลูกหนี้มีอยู่มีกินมีใช้ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นมีลูกหนี้ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เข้าร่วมทำสัญญาปรับโครงสร้างนี้หนี้แล้วกว่า สามหมื่นสามพัน คนนะคะนายกรัฐมนตรีระบุว่ารัฐบาลนั้นจะผลักดันให้เกิดการปรับโครงสร้างหนี้ทั้งระบบเพราะว่าเศรษฐกิจไทยนั้นยังเติบโตน้อยกว่าศักยภาพที่มีอยู่นะคะเพราะว่าปัญหาหนี้สินเรื้อรังค่ะรวมถึงปัญหาความเหลื่อมล้ำที่รุนแรงขึ้นทุกที่นะคะโดยจะเปลี่ยนความท้าทายให้กลายเป็นความหวังโอกาสและความเสมอภาคทางเศรษฐกิจและสังคมพร้อมฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาวิธีให้ประชาชนนั้นสามารถเข้าถึงการไกล่เกลี่ยปรับโครงสร้างหนี้โดยไม่ต้องเดินทางมายังจังหวัดและอาจจะใช้เทคโนโลยีสารสนเทศหรือว่าเอไอเข้ามาช่วยค่ะ
สะท้อนให้เห็นถึงข้อพิพาททางแพ่งที่เป็นปัญหาของพื้นที่ มีอยู่
การไก่การที่มาดูในเรื่องของหนี้สินนั้นเป็นเรื่องพื้นฐานที่ประชาชนทุกคนควรจะได้รับการดูแลในเรื่องนี้ค่ะ ต่อจากนี้ก็คือเรื่องของ การหารายได้เพิ่มให้กับตนเองแล้วก็ครอบครัว ซึ่งแน่นอนว่ารัฐบาลก็จะพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็สร้างโอกาสดีๆให้กับพี่น้องต่อไป ปีนี้เป็นปีแห่งโอกาสค่ะ และรัฐบาลจะพยายามที่จะทำให้พี่น้องทุกๆคนได้รับโอกาสในทุกๆพื้นที่ค่ะ
การลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสวันนี้นายกรัฐมนตรีนั้นได้สวมเสื้อผ้าลายนรารวมใจนะคะที่ผลิตจากกลุ่มนาราบาติกซึ่งผสมผสานลายผ้าห้าลายมาไว้บนผืนเดียวกันนะคะซึ่งสะท้อนถึงการหลอมรวมความเป็นหนึ่งเดียวของคนนราธิวาสที่มีความรักความสามัคคีประสานสัมพันธ์บนวิถีชีวิตและวัฒนธรรมค่ะ ซึ่งการเดินทางมายังสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของนายกรัฐมนตรีนะคะแต่ว่าเนื่องจากสภาพฝนที่ตกหนักไม่เอื้ออำนวยในการเดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์มากนักทำให้ต้องยกเลิกการเดินทางไปยังจังหวัดปัตตานีตามกำหนดการเดิมนะคะเหลือเพียงการเดินทางมาจากจังหวัดนราธิวาสและจังหวัดยะลาเท่านั้นค่ะส่วนการรักษาความปลอดภัยวันนี้ต้องบอกเลยว่าเข้มข้นทุกจุดนะคะหลังก่อนหน้านี้เกิดเหตุรุนแรงในหลายพื้นที่และมีรายงานว่าพบใบปลิวหลายจุดในพื้นที่เมืองยะลาด้วยค่ะโดยหลังจากนายกรัฐมนตรีเดินทางออกจากโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิแห่งนี้นะคะก็จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครทันทีโดยได้มีการยกเลิกหมายที่จะเดินทางไปเยือนจังหวัดปัตตานีค่ะนี่คือบรรยากาศทั้งหมดจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะคุณพึ่งนภาคะ
ขอบคุณคุณติชิลาค่ะ